สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สวัสดีสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรี FC ช่องนางฟ้าทุกคนมาแล้วค่ะ มาตามสัญญานะคะ มาช้ายังดีกว่าไม่มา ความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1-31 กรกฎาคมนี้เรามาดูกันซิว่า จะเกิดเรื่องน่าสะพรึงสั่นสะเทือนหรือวิปโยคหรือลันลาอาลาเล่ของคุณคนไหน หรือธาตุน้ำราศีอะไรนะคะ จะตรงกับใครหรือไม่นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังถ้าหากว่าตรงกับใครก็เสมือนนางฟ้าดูดวงส่วนตัวให้เลยนะคะ ธาตุน้ำเนี่ยเป็นราศีที่โทรมาเปิดไพ่ส่วนตัวกับนางฟ้าบ่อยมากนะคะ มาค่ะ ความรักธาตุน้ำช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Two of Pentacles ใครบางคนอยากเก็บคุณไว้ ใครบางคนถ้าหากว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว อยากมีคุณอีก หรือตอนนี้พลังงานของคุณกำลังเก็บคนสองคนไว้กำลัง balance ว่าแบบ เอ๊ะ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ มีรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่ารุ่นไหนใดเล่า พลังงานสองสิ่ง เหมือนแบบอารมณ์แบบสองใจ คนนั้นเขาก็ดี คนนี้เขาก็เด็กแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางฟ้าช่วยเราเลือกหน่อย นางฟ้าจะช่วยคุณเลือกได้ยังไง ตัวคุณเองยังเลือกไม่ได้เลย พลังงานของการ balance ความรักความสุขของคนสองคนให้อยู่ในชีวิตคุณอย่างงดงาม และเป็นความรู้สึกที่ใครฝั่งนั้นหรือคนที่คุณ balance อยู่คล้ายๆว่า กลัวว่าคุณจะปล่อยมือเขา กลัวว่าคุณจะจบความสัมพันธ์กับเขา หรือกลัวว่าคุณจะไม่ไปต่อ เขาอาจจะไม่ดีพอ หรือคู่แข่งในความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ ขิงเขาดีกว่าเขาเท่หล่อสวย perfect กว่าเขา คุณเลยรู้สึกว่าใจเย็นๆ ใจร่มๆ ยังไม่ทันได้ไล่ใครออกจากชีวิตเลย อยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอดนะคะ พลังงานคุณคือกำลัง balance คนสองคนไว้ในชีวิต หรือ balance บางสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะปล่อยนะคะ หากแม้ว่าพลังงานเป็นเช่นนี้ก็ไปต่อ คนที่คุณดิวอยู่อาจจะมีเลข 2 คนที่คุณดิวอยู่นะคะ อาจจะเกิดเดือน 2 หรือพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรได้นะคะ สองใจสองกายสองความรู้สึกสองความสัมพันธ์ ก็ไม่รู้สินะก็ธาตุน้ำอะเลอค่ารักชูฮอตอะไปไหนก็มีใครแบบว่าอยากจีบ โพสต์อะไรในโซเชียลก็มีคนแบบว่าแอบส่องแอบมองเสมอนะคะ หรือถ้าเจอใครตัวเป็นๆเขาก็จะเห็นความน่ารัก ความเลอค่าของคุณความนุ่มนวลลึกลับ ความลึกลับของคุณเนี่ยเป็นเสน่ห์ที่ใครต่อใครก็เฮ้อเมื่อได้ถลำดำดิ่งกับคุณแล้วเนี่ยถอนตัวไม่ขึ้นสักรายเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ความรักธาตุน้ำดูสิ Three of Cups รักสามเศร้าเราสามคน ถ้าคุณอยากจะ balance คนสองคนไว้ในชีวิตคนสองคนนั้นเขาขอยกมือว่า ยอมค่ะ ยอมเป็นทาสรัก ยอมเป็นแฟนเก็บ ยอมเป็นกิ๊ก เป็นคนที่อะไรก็ได้ที่อยู่ในชีวิตคุณ พลังงานเลข3เลข2นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบรักพี่เสียดายน้อง หรือมีคนมาจีบพร้อมกันเลย มีคนเข้ามาประชันแข่งขัน จีบคุณ take action โปรยเสน่ห์หรือแบบคล้ายๆว่าทุ่มสุดตัวให้คุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบโอเค โอเค ยังเลือกไม่ได้อะคนนั้นก็ดีอีกแล้ว คนนี้ก็ใจดี คนนี้ก็ใจป๋า อีกคนก็น่ารักหน้าตาดี อีกคนก็รากชะตา ชาติตระกูลดี มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบบอกใครไม่ได้ อายเขา ขอเก็บไว้ละกัน สับรางให้ทัน หัวกระไดบ้านไม่แห้งไม่เป็นไร แต่ขอให้สับรางให้รอดพอ ถ้าเรื่องนี้เกี่ยวแบบพันเทือกๆรักสามเศร้าเราสามคน หรือคุณมีคนในความสัมพันธ์ที่ดองแชทประคองไว้สองคนแล้วก็ไปต่อนะคะ เลข3เลข2คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ 23 วันที่ 22 วันที่ 30 ก็เป็นไปได้นะคะไปต่อค่ะ ความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ตลอดกรกฎาคมนี้ดู4 7ถ้วย พูดผิดซะที่ไหนกันเลยทีเดียวเชียว 27 23 22 พลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ๊ยฮอต สวยฟาดสวยแซบสวยมหาเสน่ห์ สวยร้ายกาจสวยลึกลับ สวยวัวตายควายล้ม คุณเนี่ยเป็นคนที่มักจะมีตัวเลือกคนเข้ามาให้เลือกเสมอ คุณไม่เคยโสดเกิน 3 วัน 3 ชั่วโมงเลยค่ะ คุณจะมีคนที่คอยแบบว่าเย้ยวเย้ยวเย้ยวแบบซ่อนแชทไว้อะพอเปิดมาโอ้โห ข้อความมาตึมเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ใครต่อใครก็อยากจะกิ๊ก อยากจะกัก อยากจะปะทะ อยากจะทุ่มเท อยากจะกินคุณ ใครต่อใครที่เข้ามาตกหลุมเสน่ห์ หลุมมหาเสน่ห์ของคุณ เขายอมที่จะซีโรราบเป็นทาสรัก ทาสในเรือนเบี้ย หรือใครบางคนนะคะ มองว่าที่ผ่านมา เจอคนมามากมาย แต่ก็ไม่เซ็กซี่เร้าใจไม่ ละมุนนุ่มนวลเหมือนกับชาวธาตุน้ำ เขาเลยรู้สึกว่าเลือกฉันหน่อยสิ เลือกฉันหน่อยสิ ไปเดทไปเที่ยวไปหาว่างให้ฉันหน่อยสิ มีใครบางคนนะ หรืออาจจะสองคนด้วยซ้ำ เลข2 เลข3 เลข7 อยากชวนคุณออกเดท อยากมาหาคุณที่บ้าน อยากชวนคุณไปดินเนอร์ทานข้าว ชวนคุณไปแบบว่าพร่ำพอดบอกรักหรือว่าจีบคุณ ถ้าหากว่าคนสองคนนี้ คนหนึ่งอายุมากกว่า คนหนึ่งอายุน้อยกว่า หรืออายุไล่เลี่ยกัน มีรากชะตา มีชาติตระกูล มีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดา ตัวตนของคุณอาจจะต้องเหนื่อยที่จะต้องเลือก สับราง หัวกระไดบ้านไม่แห้ง คนในครอบครัวเพื่อนๆคุณอาจจะมองว่าโหแกทำไมถึงได้แบบว่าฮอตอย่างนี้วะ แบบโสดไม่ได้เลยแก โสดปุ๊บมีคนรู้ปั๊บเลย ทำไมหรอแกไปเล่นแอปหาคู่ทิ้งไว้หรอ ทำไมหรอแกไปทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรทิ้งไว้หรอ ทำไมใครๆถึงพอรู้ว่าแกโสดก็กระโจนเข้าจีบเลย ก็ไม่รู้สินะ ก็เสน่ห์ฟาดๆของชาวธาตุน้ำมันทำให้ใครต่อใครเหมือนแบบว่า รอจังหวะ รอเวลา รอสวบ รอกระโจนใส่ รอจีบ แล้วก็รอเป็นทาสรักคุณอยู่แล้วนะคะ เลิศมากแม่ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องสับรางนิดนึง อาจจะแบบจันทร์พุธศุกร์คุยกับคนนั้นไปกับคนนี้ เสาร์พฤหัส อังคาร ก็ไปกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยสลับกันแบบว่ามันเลยอะค่ะนะคะ มันเป็นเดือนที่แบบคุณต้องล่าแต้ม มันเป็นเดือนที่คุณต้องเช็คเรตติ้ง มันเป็นเดือนที่คุณจะต้องรู้ว่าใครจะทนคุณไหวหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ ก็สวยเลือกได้อะนางฟ้า ต่อให้ไม่สวยเราก็เลือกนะคะ ก็เลยมีคนเข้ามา 7 ถ้วย 3 ถ้วย ให้คุณเลือกถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวเชียวนะคะ ฮอตเกิน ฮอตเกินเบอร์เกินต้านมากนะธาตุน้ำไปต่อค่ะ ความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตลอดกรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก ดูสิ ความลับอาจจะเปิดเผย ถ้าคุณไปกิ๊กกับใครนะ ถ้ามีคนที่มีคู่มีแฟนมีภรรยาสามีอยู่แล้ว ถ้าคุณไปกิ๊กกับใครระวังความรักจะเปิดเผย ระวังจะโดนแบบว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วเอาไปฟ้องนะคะ ฟ้องคนข้างๆเขาหรือว่า เอามาฟ้องคนที่บ้านคุณก็เป็นไปได้ ความลับบางครั้งอาจจะเป็นความลับที่ใครอยากจะสารภาพความในใจ ถ้าหากว่าคุณมองว่าให้เป็นกิ๊กก่อนละกัน เป็นแค่คนคุยอ่ะ อย่าแบบอย่าเยอะ อย่าแบบอยากเป็นแฟนนู่นนี่นั่นไม่เอา ในใจเขาความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะเขาไม่อยากเป็นคนในความลับ เขาไม่อยากเป็นแค่กิ๊กแค่คนคุย เขาไม่อยากอยู่ในซอกหลืบหลังโซเชียลของคุณ เขาไม่อยากอยู่ในกล่องข้อความหรือว่าเป็นคนที่แบบคุณไม่เปิดเผย ความลับครั้งนี้อาจจะแบบเขาอาจจะไปโพสต์เอง เขาอาจจะแบบว่าไปบอกใครต่อใครเองว่ากิ๊กกับคุณคุยกับคุณจีบคุณ มี passion กับคุณนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่า มีคนสองคนพยายามที่จะพิชิตหัวใจคุณและพยายามที่จะแบบว่าถาโถมโหมกระพือเข้ามาทำให้คุณเลือกเขาเลือกฉันสิ เพราะว่าฉันน่ะเลือกเธอแล้วนะคะ อาจจะมีพลังงานของธาตุลม แล้วก็เป็นพลังงานของธาตุดินนะคะ ที่ดีลกับคุณคบกับคุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้7ดาบ เขาอาจจะแบบว่า บอกคุณตรงๆว่า เราอะไม่อยาก เป็นคนคุยของเธอแล้ว เราอยาก กระโดดข้ามขั้นสถานะเป็นแฟน เป็นที่รัก เป็น darling เป็นคนพิเศษได้หรือเปล่า ตัวตนของคุณก็อาจจะแบบว่าใจเย็นๆ ขอดูอีกหน่อย ขอดูเรื่อยๆ อย่าพึ่งไว้เดือนหน้าค่อยว่ากัน แต่เขาเหมือนแบบว่าร้อนมากเลยนะคะ อยากจะแบบว่าประกาศกูกล้องถ่ายรูปกับคุณโพสต์สถานะกับคุณลงโซเชียลว่าคุณเนี่ยแหละ the best in my heart ตัวจริงตัวแม่ตัวมัมของเขานั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นคุณจะได้บริหาร ออร่าเสน่ห์ของคุณทำให้ใครต่อใครที่แบบว่า ต่อคิวรอต่อแถวรอเขาจะต้องทำงานในความสัมพันธ์ต้องเปย์ต้องทุ่มเทต้องดูแลตัวเองดีๆต้องหล่อแบบว่าบรรเจิดออกมาจากแมกกาซีนเลยจะต้องแบบ ล้างพลังงานหรือบางคนถ้ายังไม่แบบโสดสนิทก็ต้องแบบว่าไปโสดไปเลิกไปจบกับคนของเขาถ้ามีเช่นนั้นคุณก็แบบ don't worry be happy don't care เพราะว่าฉันมีคนแคร์เยอะอยู่แล้วนะคะนี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่าหากแม้ว่าใช่เทือกนี้ที่นางฟ้าพูดไปต่อค่ะ ความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกดูซิตลอดกรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะจะเกิดเรื่องมหัศจรรย์พันระทึกหรือจะเกิดเรื่อง เขาเรียกว่าโซสวีทใดกับคุณเรามาฟังกันนะคะ สี่ดาบอะไรเนี่ยธาตุลมมีพลังงานคนธาตุลมนอกจากเป็นคนในความลับแล้วก็ อยากให้คุณรู้ว่าเขาเหงาเศร้าคิดถึงรอเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยเฝ้ารอเจอรอแบบ take action หาแต่คุณเลข4เลข7นะคะเลข4เลข7ได้พลังงานคุณกับเขาอ้อมีพลังงานของราชินีถือเหรียญด้วยมีธาตุลมธาตุดินออกมา คนคนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะเขามองว่าคุณเนี่ยเลอค่ารักชูดูแพงควรค่าแก่การที่เขาจะทุ่มเทเปคุณอาจจะคบกับคนรวยธาตุดินธาตุลมคุณอาจจะคบกับเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการคุณอาจจะคบกับคนที่ค่อนข้างมีฐานะมีชื่อเสียงในตำบลจังหวัดหรืออำเภอหรือเมืองของเขา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า แบบนะ ระดับเนี้ยเขายังมาชอบเราเลยอะนางฟ้าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราสวยตรงไหนหล่อตรงไหน perfect ยังไงแต่ว่าคนที่มาชอบเราเขามีชื่อเสียงเราต้องวางตัวยังไงดีเราต้องสลับราง เช็ดหัวกระไดบ้านยังไงดี คุณน่ะเป็นคนที่เก่งร้ายกาจคุณเป็นคนที่มี skill ในการหว่านล้อมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการที่จะ balance ให้ป๋าคนนั้นอยู่ตรงนี้พี่คนนี้อยู่ตรงนั้น หรือน้องคนนั้นอยู่ตรงโน้นคุณเป็นคนที่สับรางเก่งมากๆและคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยในเดือนกรกฎานี้นะคะไพ่ไม่ได้บอกว่ามาเสี้ยมให้คุณแบบเจ้าชู้ไปมากกว่านี้แต่ไพ่อยากบอกว่ามันเป็นเดือนที่คุณต้องเลือกแล้วคุณก็เลือกแต่คนที่ดีสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่แค่นั้นก็พออะไรที่ไม่ใช่คุณตัดเลยเพราะคนอย่างคุณน่ะไม่หาย ไม่สามารถที่จะแบบว่าทำให้ใครเหล่านั้นหายไปจากชีวิตอยู่แล้วถ้าเขาไม่พร้อมหรือว่าดีไม่พอยังไงเขาก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้วนะคะเขาก็ต้องกระดอนกระเด็นออกไปตามพลังงานของจักรวาลเหวี่ยงเฉพาะคนที่แบบว่ามี passion match กับคุณแล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าโอ้อิวอะไรแบบนั้นน่ะนะคะถ้าไม่มันไม่มี passion น่ะคุณ ไม่โอเคอยู่แล้วคุณเป็นคนที่แบบ don't care ฉันรักตัวเองพอถ้าใครจะรักฉันก็ต้องทำในแบบที่ฉันต้องการนะคะ ไปต่อนะคะ มีธาตุดินธาตุลมออกมานะคนที่คุยกับคุณดิวกับคุณคบกับคุณนะคะ โอ้ Death and Rebirth พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข13 31อุ๊ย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 คุณเนี่ยมีความสัมพันธ์มี passion กับใคร1331ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากกลับมาหาคุณอยากเจอหน้าคุณอยากคุยกับคุณอยากยกหูโทรศัพท์เปิดกล้อง อ้อนคุณด้วยสายตาปิ๊ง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 หรืออาจจะแบบโทรมาแซวมาทักถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณคนเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่านะมีพลังงานของคนเก่ากิ๊กเก่าแฟนเก่าอยาก take action กลับมาเพราะว่าเห็นออร่าเห็นความสว่างวาบเห็นความแบบโอ้โหเจิดจรัสของคุณในโซเชียลหรือเจอตัวคุณเป็นๆในชีวิตจริงเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าโอ้เสียดายของอะเสียดายคุณน่ะลองดูซิกลับมาง้อขอโทษลองมากลับมาง้อขอเปย์กลับมาง้อขอเจอคุณจะโอเคไหมอาจจะมีผู้หญิงผู้ชายหมายเลข1331ติดต่อกลับมาแบบปุบปับฉับพลัน take action ให้คุณรู้สึกแบบ ระทวยนิดๆจากที่คุณเคยระทมคุณอาจจะเคยเลิกลาจบความสัมพันธ์กับเขาไปแต่133131นี้อาจจะกลับมาใช้นิ้วก้อยนะคะนิ้วก้อยแล้วขอนิ้วนางคุณเนี่ยซื้อทองมาให้บาทนึงเอามาลองใส่ดูอะไรเงี้ยอาจจะเอาของกำนันของมีค่ามาหลอกมาล่อมาป้อมาม่อคุณให้คุณรู้สึกว่าแบบ ก็น่าหายงอนละขอเป็น2บาทได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะแบบว่าเรียกร้องได้ตามสบายตามใจคุณเลยแต่เขาคนนี้รู้สึกว่าไม่ได้ละเธอแบบ ฉันเสียดายเธอ ฉันไม่อยากให้ใครใกล้เธอ ไม่อยากให้ใครยุ่งกับเธอ ไม่อยากให้ใครได้เกลือกกลั้วกับเธอ ฉันขอกลับมาเองดีกว่านะคะ เลข1 เลข3 เลข2 เลข7 เลข4 ออกมานะคะ วันเสาร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันอาทิตย์นะคะ คนที่จะกลับมาคลั่งรักคลั่งไคล้หรือพยายามที่จะพิชิตหัวใจคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โซกูดมากเลย คุณเนี่ยฮอตมากแม่นะคะ ฮอตฉ่ำๆเลยทีเดียวเชียวธาตุน้ำ รอยยิ้มของคุณนะคะ ความสวย ความรอยยิ้ม ความน่ารัก ความน่าเด็กของคุณนะ มันทำให้เขารู้สึกว่า บรรจรรโลงใจ ดูแล้วก็แบบฟินยิ้มตาม คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มสวย ฟันสวย ฟันนี่เรียงกันเป็นเม็ดข้าวโพดเลย เวลาที่เขามองเห็นคุณโพสต์นั่นโพสต์นี่แล้วเขาจะแบบยิ้มเห็นฟันข้าวโพดเลยนะ มาเป็นแผงเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า เขาเลยแบบชอบจังเลยอ่ะ ยิ้มบ่อยๆนะ ยิ้มแบบโลกมันจะได้แบบสว่างวาบ เพราะว่า รอยยิ้มของเธอมันสดใสเหลือเกินนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ผู้สาวผู้บ่าวยิ้มสวย นี่ Eight of Swords ใครบางคนธาตุลมเมถุนตุลกุมไม่อยากเป็นคนในความลับ คิดว่าจะพิชิตหัวใจคุณ คิดว่าจะไล่เสน่หามนตราใดใส่คุณดี จะทำให้คุณรักเขาหลงเขา อาจจะมีใครบางคนที่จริงจังจริงใจชัดเจน อยากผูกมัดมีคอมมิตเมนต์ หากว่าเขามองคุณแล้วคุณเหมือนแบบ โอ้ มีหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์ สับรางไม่ไหวนะคะ หัวกระไดบ้านไม่แห้ง เขาอยากบอกว่า ฉันจะทำยังไงดีให้เธอหยุดตรงนี้ที่ฉัน ฉันจะทำยังไงดีให้เธอเลือกฉันรักฉัน ฉันจะทำยังไงดีให้เธอหลงฉันหัวปักหัวปั๊ม อาจจะมีใครบางคนใช้เสน่หามนตราเล่นแร่แปรธาตุหรือใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนให้คุณตกติดกับดักของเขาหรือเธอคนนั้น แล้วมันทำให้คุณอาจจะแบบว่าถลำดำดิ่งอยู่ๆก็ไปเลือกเขาแบบงงๆ คนอื่นก็เหมือนแบบนิ่งสงบดองแชทไม่คุย ไม่ take action ไม่รับสาย ใครคนนี้นะคะ ไม่ธรรมดานะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลึกลับ ค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะเคยบวชมาก่อน เคยปฏิบัติธรรม หรืออาจจะมีคาถาบริกรรมที่แบบว่า เขาแบบท่องแล้วมันเป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะมีหน้าทองสาลิกาลิ้นทอง หรือมือเขาอาจจะเป็นมือปลาไหลไฟฟ้า แบบจับคุณทีคุณก็แบบระทวยละลายระทมระทึกอะไรอย่างเงี้ย ความระทึกที่เขาส่งผ่านให้คุณไม่ว่าจะทางกฎแรงดึงดูดหรือ ทางชีวิตจริงทางการสัมผัส skinship จริงๆนั้น อาจจะมีการบริกรรมคาถาเล็กๆซ่อนอยู่ในพฤติกรรม นิติกรรม หรือ การกระทำนั้นๆนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังถึงตรงนี้คุณผู้ฟังจะเข้าใจล่ะ อ๋อ มันมีคนนึงอะนางฟ้าเป็นคุณพี่ธาตุดินน่ะ เขาเคยบวชมาก่อน เขาบวชมาหลายพรรษาแล้วเขาก็สึกแล้วเขาก็มาจีบเราอะไรแบบเนี้ย ถ้ามันตรงมันจะตรงเลยนะคะ มีใครบางคนอยากบริกรรมคาถาท่องเสน่หามนตรา ให้คุณรักเขาหลงเขาเพียงผู้เดียว เพราะว่าคุณนั้นฮอตเหลือเกิน ฮอตช่ำๆ ฮอตฉ่ำเลยอะ คล้ายๆว่าว่างไม่ได้ เผลอไม่ได้ เดี๋ยวก็มีคนมอง มีคนจีบเสมอๆนะคะ เขาอยากแบบมัดใจคุณให้อยู่หมัดเลยในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ความรักธาตุน้ำ ทำไมคุณถึงได้ฮอตตัวแม่ขนาดนี้นะ โอ้ ดูสิ The Fool พลังงานของคุณหรือเขานะ แบบอาจจะแบบโสดมาแล้วอยู่โหมดอยากหยุดโสด อยากแบบ commitment เขามองคุณนะ คนคนนี้นะ ถ้าเขาเป็นชาวธาตุลมนะ เขาเป็นคนที่แบบมี energy แบบ introvert ลึกลับเข้าถึงยากเช่นเดียวกับคุณ แต่เมื่อมาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่า เธอ เอากุญแจเราไปเลย เอากุญแจรถ กุญแจบ้าน กุญแจห้อง เอาบัตรประชาชนที่อยู่เราไปดูเลย เธอมาหาเราได้ตลอดเวลา เธอสืบเรื่องราวของเราได้ตลอดเวลา มันจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบว่า โห ทำไมแบบไว้ใจเราขนาดนี้นะ นะคะ เขาจะเปิด safe zone ให้คุณเข้ามาในบ้านในรถในห้องในหัวใจของเขา และมันอาจจะเป็นการผูกมัดและมี commitment เกิดขึ้น หรือใครบางคนที่โสดมาเนิ่นนานพอมาเจอคุณมาปะกับคุณมาจิ้นกับคุณมาคลิกกับคุณเนี่ย อยากจะแบบคุกเข่าแล้วบอกว่าเป็นแฟนเราไหมอะเป็นแฟนกันนะ เป็นว่าที่ baby ที่รักนะ เราไม่อยากโสดแล้วนะคะ อาจจะมีใครบางคนคุกเข่าบอกคุณว่าเป็นแฟนกันเถอะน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 ะคะฮอตมากแม่ น้ำมีนกรกฎพิจิตรชีวิตคุณเดือนกรกฎาฮอตมากแม่ เกินต้าน ไปต่อค่ะ ดีมากเลยพลังงานไพ่ดีดีแหละเธอ โอ้ ดูสิ Judgment สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากให้คุณรู้ว่าเรื่องบังเอิญมันไม่มีอยู่ในโลกนี้ ทุกสิ่งล้วนถูกกำหนดมาแล้วชีวิตคุณรากชะตา ความแบบออร่าบารมี ความแบบลึกลับ introvert ความมหาเสน่ห์ของคุณ ถ้าหากว่าคุณเคยมีลูกเคยแต่งงานเป็นม่ายนะ คุณเป็นม่ายมหาเสน่ห์กระดังงาลนไฟ ใครต่อใครก็เหมือนแบบว่าอยากจับตัวตีตราจอง love you love my son ลูกคุณก็เหมือนลูกเขา เขาจะเอาใจพิชิตหัวใจคุณนะคะ เขาจะทำถึงทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห มันมีอยู่จริงหรอ คนที่รักลูกเรารักครอบครัวรักพ่อแม่เรา มีค่ะ นี่คือไม่มีเรื่องบังเอิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลประทานความสุขให้คุณแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้ นอกจากแบบว่าคุณจะต้องสับรางหัวกระไดบ้านไม่แห้ง ระวังด้วยนะคะ ระวังความรักจะถูกเปิดเผย หรือระวังรถไฟจะชนกัน เพราะว่า บ้านคุณทุกคนอาจจะรู้จักซอยคุณบ้านคุณโรงเรียนที่คุณอยู่ที่ทำงานคุณ เขาอาจจะมาดักรอแล้วก็มาพบกันที่หน้าอำเภอว่าไปนะคะ เขาอาจจะมาดักรอหน้าปากซอยแล้วปะกันแล้วเหมือนแบบงงขิงใส่กัน อุ๊ยฉันขับวอลโว่ฉันขับเบนซ์ฉันขับฟอร์จูเนอร์ฉันขับ BM ผมขับเวสป้าชอปเปอร์อะไรเงี้ย จีบพี่ด้วยได้ไหม อาจจะมีการจอดรอหน้าปากซอยหน้าบ้านของคุณแล้วทำให้คุณ stun ผงะ ช็อกแบบเฮ้ย ไม่ได้บอกให้มาแล้วมาทำไม เดี๋ยวพ่อก็ว่าเดี๋ยวแม่ก็ว่าหรอก อะไรแบบนั้นเลยนะคะ ดีมากเลยอ่ะเธอหัวกระไดบ้านไม่แห้งระวังจะถูกก้านมะยมจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟาดเข้าให้นะคะ มาค่ะไปต่อค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะอู้แป๊บเดียว22นาทีละ ความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกฮอตฉ่ำขนาดนี้ชีวิตคุณจะเจอความรักแบบไหนเจอใครเข้ามาทำอะไรอีก โอ้อาจจะมีใครบางคนคุณอาจจะไม่เลือก อาจจะมีใครบางคนที่แบบโดนคุณตัดสัมพันธ์บอกเลิกไป8ดาบ เขาอาจจะสมซานสมเศร้าเหงาระทม อาจจะมีผู้หญิงผู้ชายเลข8 Infinity หรือผู้หญิงผู้ชายเกิดเดือน8ราศีสิงห์ได้ กลับเข้ามาง้อขอโอกาสขอโทษ แต่ว่าคุณอาจจะแบบไม่อะพอแล้วฉันแบบให้เธอมาเยอะแล้วอะพี่8เลข8ฉันไม่เอาแล้วอะนะคะ อาจจะมีใครบางคนอยากง้อขอคืนดี แต่คุณเหมือนแบบว่าไปเปิดใจให้คนใหม่ๆรายใหม่ๆรถไฟคันใหม่ๆแล้วรถไฟขบวนเก่าๆคุณรู้สึกว่าจอดทิ้งไว้ดีกว่าให้ตะไคร่น้ำขึ้นดีกว่า บายอะไรแบบนั้นนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่าตลอดเดือน กรกฎาคมนี้จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบมอบความรักรถไฟอาจจะชนกันความรักที่มันแบบว่า skinship เรื่องราวที่มันแบบเสียวซ่านวูบวาบซาบซ่านมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบต้องเลือกนะคะใครบางคนจะทำทุกวิถีทางอาจจะเป็นคนสองคนทำให้คุณเลือกเขารักเขาหลงเขาและใครบางคนอาจจะพร้อมมากในการที่จะแบบร่ายเสน่หามนตราทำให้คุณประทับใจและตัดสัมพันธ์ทุกคนเพื่อเลือกเขาเช่นกันนะคะปีนักษัตรออกมามีหนูหมูกระต่ายหนูหมูกระต่ายงูเล็กงูใหญ่นะคะเสือหมาได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงถ้ามันตรงกับใครมันจะตรงเลยบ๊ายบายค่ะ